สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะพาเพื่อนๆชม เคจะพูดให้ฟังว่าการทำไข่น้ำทำยังไงนะคะ คือพอดีไม่ได้ถ่ายวิดีโอก็เลยจะมาพูดให้ฟัง ก็ไข่น้ำนะคะ ก็ตีไข่ 4 ฟอง ตีเสร็จแล้วเราก็เอามาเจียวด้วย น้ำมันนิดเดียว เจียวน้ำมันไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะคือแบบเจียวด้านน่ะ ไข่เจียวด้านน่ะอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วก็พอใส่น้ำมันลงไป แล้วพอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมก่อน กระเทียมสับลงไป ให้หอม คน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 ให้กระเทียมหอมให้กระเทียมเหลือง แล้วก็ใส่ไข่ แล้วก็พอไข่ เริ่มเหลืองเราก็ตักไข่ พลิกด้านแล้วก็ตักไข่เป็นชิ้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 นเอาตะหลิวแหละทัพพีหรือว่าตะหลิวอะ สับสับสับไข่ให้มันเป็นชิ้นชิ้นน่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปเท่า เติมน้ำลงไปพอที่เราพอใจอ่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวรสดี น้ำตาลนิดนึง ให้มันหวาน แล้วก็ ผงชูรสถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะ พอน้ำเดือด แล้วก็ไข่ก็สุกแล้ว ไข่ก็สุกอยู่แล้วเวลาเจียวอ่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ไอ้ต้นขึ้นช่ายต้นขึ้นช่ายกับต้นหอม แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย สดร้อนๆเนี่ยโอ้โหอร่อยมากเลยคล่องคอ นี่นะคะ วิธีทำไข่น้ำค่ะ สูตรเคลียร์ เพื่อนๆไปทำกันได้นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย